ปัญหาของคนที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นในออนไลน์ที่พบเจอนะคะหลายๆคนนะคะก็มักจะนำเข้าเสื้อผ้ามาจากจีนค่ะ
และ
ซึ่งที่เรานำเข้าเสื้อผ้ามาจากจีนนะคะ
เวลา
ก็จะนำเข้าง่ายนะคะ ใครๆก็สั่งของจากจีนเป็นหมดแล้วอะไรนะคะที่มันง่ายนะคะ
อะไร
คนก็มักจะทำตามได้ง่ายขายดีนะคะ
ที่
ก็มักจะมีคนที่ขายตามเป็นวัฏจักรในการตัดราคาการขายถูกนั่นเอง
ค่ะ แต่ว่า
แฟชั่นเวียดนามนะคะคือทางรอดค่ะ เพราะว่าแฟชั่นเวียดนามนะคะไม่สามารถสั่งของได้ง่าย ๆ ผ่านเว็บไซต์เหมือนของจีนซึ่งใครนะคะที่ไปบุกตลาดเวียดนามกับบิวแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนนะคะจะได้ไปบุกถึงแหล่งโดยตรงนะคะ
ก็
ซึ่งแน่นอนว่า
คู่
แข่งขันน้อยแน่นอนว่าอะไรนะคะที่ทำยากนะคะ
เพราะ
ก็มักจะเป็นตัวเต็งและก็กวยยอดได้กระหน่ำแน่นอนทีนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ตัดสินใจกันเองได้เลยจะเลือกหนทางเดิมๆใครๆก็ทำได้ง่าย
เลย ที่
หรือว่าจะเลือกหนทางใหม่ล่ะคะผู้นำเทรนด์ของแฟชั่นเวียดนามไปกับบิวรีบทักไลน์แอดนี้ได้เลยค่ะ
เป็น